ข้าคือเจ้าชายผู้สูงศักดิ์แห่งเจิ้นหยวน ชายหนุ่มที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก แต่จริงๆแล้วเจ้า จริงๆแล้ว เส้นหลางเจ้าฆ่าข้าเลยสิฆ่าข้าเลยสิ อย่าตะโกน อย่าตะโกน มันจะไม่เจ็บถ้าเจ้าสูบสิ่งนี้ ไม่เจ็บ เหมือนจะไม่เจ็บแล้วจริงๆ จัตุรัสพระราชวัง ลงจากภูเขา จางฉงทนรอข้าก่อน ข้าจะนำทัพไปช่วยเจ้าเร็วๆนี้ ในซากปรักหักพังที่รกร้างของวัดต้าเจีย อาจารย์ข้าได้พยายามเต็มที่แล้ว แต่ข้าไม่สามารถเอาชนะหลี่เฉียนชิวได้ คุณนางซูหนาน ข้าสามารถคืนหนังสือลับโบราณที่ท่านส่งมาให้ข้าได้ เมื่อถึงเวลา การรับของแล้วไม่ทำหน้าที่นั้นไม่ใช่สิ่งที่วังหินปีศาจของเราทำ แต่ภาพนูนต่ำเหล่านี้มีความน่าสนใจมาก จนข้าต้องศึกษาพวกมันอย่างน้อยครึ่งเดือน ก่อนที่จะสามารถลงจากภูเขาได้ เมื่อข้าลงจากภูเขาอีกครั้ง ข้าอาจจะไม่ต้องคืนหนังสือความลับโบราณอีกต่อไป ทะเลทางทิศตะวันออกของเมืองหนูโจ ตอนแรกคิดว่าจะเกิดการต่อสู้ที่ดุเดือด แต่ไม่เจออุปสรรคอะไรเลย กองทัพรวมตัวกันและเข้าสู่ปราสาทสีขาวทางตะวันออกของเมือง พักผ่อนหนึ่งคืน และเริ่มการต่อสู้ในวันพรุ่งนี้ ขอรับ จีนไม่ได้โต้ตอบเลย และเพียงแค่ดูเราครอบครองปราสาทโชเยาเอ๋อ สร้างแนวป้องกันและติดตั้งค่าย เช้าวันต่อมา จู่โจมบุกโจมตีปราสาท ขอรับ เมืองหลักของเมืองหนูโจ ข้ารู้ว่าปราสาทนี้ใหญ่และแข็งแรง แต่ข้าก็ตกใจเมื่อได้เห็นมันด้วยตาตนเอง ฮึแต่จะสำคัญอะไรถ้ามันแค่ใหญ่และแข็งแรง ตระกูลจีนไม่มีผู้นำ และเมื่อจีนซื่อหญิงเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ข้าจะต้องชนะการต่อสู้ครั้งนี้แน่นอน จีนมู่หลานอยู่ที่ไหน เธอคือจีนมู่หลานสินะ เธอสวยมากจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่เจ้าชายแห่งเย่โลภเธอมาก และมุ่งมั่นที่จะได้เธอมา ตราบใดที่จีนซื่อหญิงตัดหัวจีนมู่หลานด้วยดาบเพียงเล่มเดียว การต่อสู้ก็จะจบลง แม่ทัพจีนมู่หลานท่านไม่มีความหวังในศึกครั้งนี้แล้ว ทำไมท่านไม่ยอมแพ้เสียล่ะ ข้าปล่อยเจ้าไปได้หรือให้เรือแก่เจ้า และปล่อยให้เจ้ากลับไปที่คฤหาสน์ขุนนางซวนบู เพื่อกลับไปหาแม่และสามีของเจ้า เมืองจะรอดอยู่ได้ตราบใดที่ผู้คนยังมีชีวิตอยู่ ถ้าเมืองตายผู้คนก็จะตาย ถ้าเช่นนั้น บุกเมือง วันที่แปด วันที่เก้า วันที่สิบ วันที่สิบสี่ การต่อสู้ที่เมืองไปเย่กินเวลานานถึงสิบสี่วัน และเมืองทั้งหมดดูเหมือนจะกลายเป็นนรก พวกทหารใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้ว และน้ำมันและทองของพวกเขาก็หมดไปแล้ว เมื่อท่อนไม้ถูกใช้หมดแล้วบ้านจะถูกรื้อ เมื่อหินถูกใช้หมดแล้วกำแพงก็จะถูกรื้อ แม้แต่ก้อนหินที่ขวางด้วยเครื่องยิงหินของศัตรูยังถูกทหารทุบทำลาย และนำไปใช้เป็นอาวุธป้องกันเมือง ในช่วงสิบวันเหล่านี้ทหารรักษาเมืองถูกสังหารมากกว่า สี่พัน คน ชาวพื้นเมืองวู่จีนจำนวนสิบคนที่มากับจางฉงเหลืออยู่เพียงสี่คนเท่านั้น ทหารชั้นยอด สามพัน นาย ตอนนี้เหลือไม่ถึง หนึ่งพัน นาย กองกำลังผสมซูสูญเสียทหารมากกว่า หนึ่งหมื่น นาย ผู้บัญชาการซูเฉียนกลัวมากจนหนังศีรษะของเขาชา ข้ากำหนดเส้นตายกับนายท่านไว้สามวัน ตอนนี้ผ่านไปสามวันแล้ว เวลาผ่านไปครบสิบสี่วันแล้ว ข้าจะอธิบายเรื่องนี้กับนายท่านของข้าได้อย่างไร กองกำลังพันธมิตรซูส่งกำลังเสริมไปยังเขตเมืองไปเย่สองครั้ง โดยมีกำลังพลรวมสูงสุด สามหมื่นสามพัน นาย ในเวลานั้นดูเหมือนว่าพวกเขาจะเกือบยึดเมืองของมณฑลได้แล้ว แต่จู่ๆกองทหารม้าลาดตระเวนของคุณนางเจิ้นถัวก็บุกเข้าไปในเขตเมืองของมณฑลอย่างกระทันหัน เจิ้งถัวไปทางทิศใต้ เจิ้งถัวไปทางทิศใต้ แม้ว่าซูเฉียนจะทำลายกองทหารม้าได้อย่างรวดเร็ว แต่ทหารในเมืองกลับได้รับการกระตุ้นอะดรีนาลีน และผลักดันกองทัพของซูออกจากกำแพงเมือง กองกำลังหลักของเจิ้งถัวประจำการอยู่ที่ช่องเขาไปเย่ โดยมีทหารเพียง แปดพัน นาย มุ่งหน้าไปทางใต้ และทหาร แปดพัน นายนี้ถูกเมืองเซ่เหลียงปิดกั้นไว้ แต่เจิ้งถัวและซูซานแห่งเมืองเซ่เหลียงแค่แสดงละคร การสู้รบดังสนั่นทุกวัน แต่ไม่มีการสูญเสียมากนัก กษัตริย์ทรงกรุณาต่อเจิ้งถัวมาก โดยทรงอนุญาตให้เขาบัญชาการกองทัพในมณฑลเทียนซี คอยดูแลตระกูลจงทางตอนเหนือ และควบคุมตระกูลซูทางตอนใต้ การคำนวณของหนิงยวนเซียนดีมากจริงๆ และเจิ้งถัวก็เหมือนตะปูที่หยั่งรากลึกในมณฑลเทียนซี แต่บรรยากาศของขุนศึกในกองทัพฝ่ายตะวันตกแข็งแกร่งมาก จนกระทั่งผู้คนที่ไม่มีความทะเยอทะยาน ก็ยังมีความทะเยอทะยานได้ในบรรยากาศเช่นนี้ กองทัพตระกูลซูของข้ามีทหารสี่หมื่นนาย ในขณะที่เจิ้งถัวและจางฉงมีเพียงสองหมื่นนายเท่านั้น เจิ้งถัวระมัดระวังชื่อเสียงของเขามากและไม่กล้าเสี่ยงเลย เขาเพียงคิดที่จะรักษาความแข็งแกร่งของเขาไว้ คนฉลาดก็คือคนดี ข้าชอบคนฉลาด ข้าคิดว่าจางฉงเป็นคนฉลาด แต่กลับกลายเป็นว่าเขาเป็นคนโง่ คนใดที่จงรักภักดีต่อจักรพรรดิก็ล้วนเป็นคนโง่ทั้งสิ้น จักรพรรดิที่ใจร้ายและเนรคุณอย่างหนิงยวนเซียน สมควรได้รับความภักดีของเจ้าหรือไม่ แต่เขาก็ทรงพลังจริงๆ หลังจากกองทัพของเราเพิ่มกำลังทหารเป็นสองเท่า ความแข็งแกร่งของกองทัพก็เพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่า เป็นผลให้พวกเขาต้านทานได้เป็นเวลาถึงสิบสี่วัน และกองทัพของพวกเขาเกือบทั้งหมดถูกสังหาร แต่ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนมันก็ไร้ประโยชน์ พรุ่งนี้เมืองไปเย่จะถูกยึดครอง และจางฉงจะถูกเอาชนะ ในดินแดนของตระกูลซู นายท่านขอรับคนพวกนี้อยู่ที่นี่แล้วขอรับ เข้ามา จางซุนลูกชายของจางฉงและหลานชายของจางฉงจางหยุนอายุห้าปี ปรมาจารย์ของตระกูลซูกลับมาพร้อมกับผู้คนมากกว่าสิบคนก่อนที่พวกเขาจะสามารถจับกุมครอบครัวของจางภายใต้การควบคุมอย่างหนักของนักรบให้ซุยไทย เด็กน้อยเจ้าอายุเท่าไหร่ ทุย ซูหนานเจ้าไม่คิดว่านี่มันน่าอับอายเกินไปหน่อยเหรอ ข้าเป็นคนที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเจ้ารู้เรื่องนี้ในวันแรกหรือไม่ ส่งพวกเขาไปที่เมืองไปเย่และให้แน่ใจว่าจางฉงจะได้เห็นลูกชายและหลานชายของเขาด้วยตาตนเอง เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นในวันพรุ่งนี้เขาควรจะคิดถึงพวกเขาเป็นอย่างมากหลังจากที่ไม่ได้พบพวกเขามาเป็นเวลานาน รับทราบ ส่งพวกเขาทั้งหมดไปหาแม่ทัพซูเฉียนและอย่าลืมดูแลพวกเขาให้ดีและอย่าปล่อยให้พวกเขาฆ่าตัวตาย ขอรับนายท่าน หลังจากที่จางซุนและหลานชายถูกส่งตัวไป นายท่านเราจะใช้ผู้ชายสองคนนี้บังคับให้จางฉงยอมจำนนได้งั้นหรือ ยอมงั้นหรือไม่จางฉงจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดแม้ว่าเขาจะยอมแพ้ข้าก็ไม่กล้าใช้เขา เอามีดจ่อที่คอลูกชายและหลานชายของจางฉงบังคับให้เขาฆ่าตัวตายในที่สาธารณะ จางฉงเจ้ามีพลังแต่เจ้าไม่สามารถไร้มนุษยธรรมได้ เจ้าไม่สามารถดูหลานชายวัยห้าขวบของเจ้าถูกฆ่าได้ หลังจากที่จางฉงฆ่าตัวตายสองคนนี้จะทำเช่นไร แน่นอนว่าเราจะต้องขจัดปัญหาออกไปเราจะปล่อยให้เด็กชายอายุห้าขวบคนนี้เติบโตขึ้นแล้วกลับมาแก้แค้นงั้นหรือ เด็กแค่นี้ยังกล้ามาถุยน้ำลายใส่ข้าฆ่ามันซะ การต่อสู้อันดุเดือดในเมืองไปเย่ดำเนินมาเป็นสิบห้าวันแล้วจำนวนผู้ป้องกันภายใต้การบังคับบัญชาของจางฉงนั้นน้อยกว่าที่ซูหนานประมาณไว้เสียอีก คือน้อยกว่า สองพัน คนเท่านั้นและ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขาเป็นทหารใหม่ ท่านจางแม้ว่าท่านจะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ท่านมีบาดแผลมากมายทั่วร่างกาย และตอนนี้ท่านถูกไฟไหม้ทั่วตัวท่านไม่สามารถไปที่แนวหน้าได้อีกต่อไปแล้วท่านจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ พวกทหารเห็นข้าพวกเขาจะรู้สึกสบายใจก็ต่อเมื่อพวกเขาเห็นข้าเท่านั้น ท่านจางแผลของท่านยังไม่ ใส่เกราะให้ข้าด้วย เจิ้งถัวเจ้าสมควรตายเจิ้งถัวกำลังแสดงและเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลย